สวัสดีวันอาทิตย์ยามเช้านะครับ อันแสนสดใสนะ วันนี้เราก็จะมาทำการ เก็บพริกไทยไปขายที่ตลาดกันนะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ นี่นะพริกไทยสดๆจากต้นผมเลยนะแต่เดี๋ยวนี้นะพริกไทย ไทยบ้านผมขายได้ได้เยอะนะผมเพราะว่าอร่อยนะครับผม ผมแม่ขาชอบนะ ไอเราวันนี้นะผมก็เลยจะมาเก็บ พริกไทยเพิ่มเติมนะครับ ผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวอันดับแรกเลยนะครับ เรามาดูกันก่อนเลยนะครับ นี่เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแล้วเราก็ได้ตัดพริกไทยเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็จะเอามาให้ดูกันเลยนะนี่นะครับพริกไทยของแท้สดๆจากต้นเลย หลังจากเก็บพริกไทยมาหนึ่งชั่วโมง เราก็จะมา ทำการชั่งกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับจัดใส่ถุงเลยนะครับนะครับ นี่เลยครับซึ่งผมก็ไม่ค่อย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับพริกไทยจะร่วงแล้วหลังจากที่ผมใส่พริกไทยได้แล้วนะครับ เราก็มาดูกันเลยนะครับ ว่าผมจะ ชั่งได้ อีกกิโลนะครับ หนึ่งกิโลนะครับ ดูเลยนะครับ ไม่โกงแม่ค้านะครับ แม่ค้าดูเลยนะครับ ดูเลยนะครับ เดี๋ยวผมไปส่งที่ตลาดนะ ผมได้เจอกันนะครับผมก็เตรียมไปส่งพริกไทยแล้วนะผมเดี๋ยวเราก็ จะขับไปที่ตลาดควนขนุนกันเลยนะผม เดี๋ยวเตรียมพร้อมครับสามสองหนึ่งไป ซึ่งภายในตอนนี้นะผมเราก็ได้มาถึงตลาดแล้วนะแล้วเราจะเอาพริกไทยไปขายให้แม่ค้ากันนะ มาดูกันเลยนะว่าผมจะได้กี่บาททายกันมานะครับ แม่ค้าสวัสดีครับ ผมเอาพริกไทยมาส่งครับ เอาเล่นกันเลยครับหนึ่งกิโลครับ ขอบคุณครับ มาเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะว่ากี่บาทนะครับยี่สิบสี่สิบ หกสิบ แปดสิบนะครับแปดสิบบาทนะครับ ทั้งหมด นะครับผมเอาไว้เป็นเป็นเป็นทุนการศึกษาให้ผมได้นะผม สำหรับวันนี้ขอเพียงเท่านี้ก่อนนะสวัสดีครับ